สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเกียว และช่องแมวเล่าหนังกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันในซีรีส์เรื่อง Griselda เจ้าแม่โคเคนในตอนที่ สอง หากใครยังไม่ได้ดูตอนแรก หรือว่าลืมเนื้อหาไปแล้ว ก็อย่าลืมกลับไปดูกันก่อนนะครับ และก่อนที่เราจะไปรับชมซีรีส์เรื่องนี้พร้อมกัน ผมก็อยากรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เอาล่ะครับ หากทุกคนพร้อมกันแล้ว ก็ลองมาฟังผมเล่ากันดูครับสามเดือนต่อมาหลังจากแผนการขายยาให้กับคนขาวเป็นไปได้ด้วยดี Griselda ก็ได้พาทุกคนย้ายมาอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ ปาโปทำการเปิดศึกโดยการส่งลูกน้องไปกระทืบครูสอนเทนนิสซึ่งเป็นเด็กขายยาของ Griselda เธอเลยได้ส่งดาริโอเป็นคนไปคอยคุ้มกัน จากนั้นอาตูโรก็เล่าให้ Griselda ฟังว่าเขาเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากราฟา ซึ่งเป็นคนของแก๊งโอชัว พวกเขาอยากซื้อกิจการของเธอ ซึ่งอาตูโรก็เชียร์ให้ Griselda ขายมันออกไป เธอจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวในการรับมือปัญหาที่เกิดขึ้น สัปดาห์นี้เป็นครูสอนเทนนิส สัปดาห์หน้ามันอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้ จากนั้นภาพก็ตัดไปที่ลุงหนวดกับจูน พวกเขากำลังสัมภาษณ์พยานอยู่ในจุดเกิดเหตุ มีมือปืนได้ลงมือสังหารคนขับรถตายอย่างอุกอาจ โดยพยานหลุดปากออกมาว่า ทั้งหมดเป็นฝีมือของอามินคา ในตอนนี้ Griselda กับดาริโอได้แอบมีความสัมพันธ์ลับๆกัน ซึ่ง Griselda ก็ไม่อยากให้ลูกๆรู้เรื่องนี้ จากนั้นพอถึงวันนัดหมาย Griselda กับปาเนโซก็บินไปที่บาฮามาสเพื่อเจรจาธุรกิจ พอเจอกัน ราฟาก็พา Griselda และปาเนโซเข้าไปที่โกดังเก็บโคเคน แก๊งโอชัวนั้นเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ที่สุดในโคลัมเบีย และพวกเขากำลังต้องการขยายตลาด แก๊งโอชัวก็เลยได้ซื้อเกาะส่วนตัวเพื่อสร้างเส้นทางบินขึ้นมา โดยที่พวกเขาจะขนโคเคนไปทิ้งที่อ่าว พร้อมกับเครื่องรับสัญญาณ จากนั้นราฟาก็ชวนทั้งสองคนออกไปคุยกันต่อที่บ้าน ปาเนโซบอกกับ Griselda ว่า ถ้าเทียบกับแก๊งโอชัวแล้ว เขาก็เป็นแค่ปลาตัวเล็กๆเท่านั้น ไม่ว่าราฟาจะเสนออะไรออกมา เขาอยากให้ Griselda รับมันไว้ แต่ Griselda กลับคิดว่าราฟาแค่ต้องการจะข่มขวัญกันเท่านั้น พอมาถึงที่บ้าน ราฟาก็ได้แนะนำแม็กให้ทุกคนรู้จัก ตอนนี้แก๊งโอชัวกำลังอยากได้คนอเมริกันในพื้นที่มาช่วยงาน หากพวกเขาขนของเข้าไปในปริมาณมาก ก็จะสามารถควบคุมราคาโค้กได้ และพวกเขาก็อยากจะจัดจำหน่ายของทั้งหมดด้วยตัวเอง แก๊งโอชัวประทับใจกับสิ่งที่ Griselda ทำในไมอามี่ แต่พวกเขาคิดว่ามันคงถึงเวลาแล้วที่ Griselda จะต้องถอยออกไป พอพูดจบ ราฟาก็สั่งให้ลูกน้องขนเงิน สิบห้า ล้านเหรียญเข้ามา เขาอยากให้ Griselda และปาเนโซรับเงินนี้และจากไปโดยไม่มีปัญหาต่อกัน แต่ Griselda ก็กลับปฏิเสธข้อเสนอทันที ราฟานั้นพยายามจะอธิบายว่า Griselda จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องตำรวจ หรือคนที่คอยขัดขาเธอ และไม่ว่า Griselda จะตอบตกลงหรือไม่ แก๊งโอชัวก็จะครองไมอามี่อยู่ดี แต่ว่า Griselda นั้นก็ยังยืนกรานคำเดิม ราฟาก็เลยยกเลิกดีลและไล่ให้ Griselda กับปาเนโซกลับไป พอขึ้นเครื่องมา ปาเนโซก็ต่อว่ากริเซลดาที่ปฏิเสธดีลของลาฟา แก๊งโอชัวจะเข้ามาพร้อมกับโค้กจำนวนมหาศาลและจะไม่มีใครหยุดพวกเขาได้แต่ Griselda บอกว่าแก๊งโอชัวนั้นรู้ดีอยู่แล้วว่าสิ่งที่พวกเราถืออยู่มันมีค่าแค่ไหนพวกเขาถึงได้ต้องการมันการขายกิจการในตอนนี้เทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่พวกเราจะได้รับในอนาคตเธอคิดแผนเอาไว้หมดแล้วหากแผนการนี้สำเร็จ Griselda จะให้ปาเนโซมาเป็นหุ้นส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกอย่างที่เธอทำได้จากนั้น Griselda ก็เรียกผู้ค้าทุกคนในไมอามี่มารวมตัวกันเธอเล่าเรื่องที่ราฟาจะเข้ามาเทคโอเวอร์และเซ้งกิจการของพวกเขาไปพวกเราจึงต้องรวมตัวไม่ให้พวกโอชัวขนโคเคนเข้ามาในเมืองได้ยกเว้นแต่ว่าแก๊งโอชัวจะยอมขายมันผ่านพวกเราพอก Griselda พูดจบทุกคนก็ปรบมือเห็นด้วยกับเธอจากนั้นปาโปก็พูดขึ้นมาว่าที่ Griselda พูดมามันฟังดูดีแต่คำถามก็คือใครจะเป็นคนคุมเรื่องนี้ Griselda บอกว่าเธอจะแบ่งกำไรอ้างอิงจากอาณาเขตของแต่ละฝ่ายทุกคนนั้นจะทำงานอย่างเท่าเทียมกันแต่เธอจะเป็นคนไปคุยกับแก๊งโอชัวพอ Griselda พูดจบปาโปก็บอกว่านี่เป็นแค่วิธีการที่ Griselda ใช้เพื่อควบคุมผู้ค้าทุกคนให้ทำงานให้กับเธอทุกคนในห้องก็ดูเหมือนจะเห็นด้วยกับปาโปจึงได้ขอความเห็นจากรีวีซึ่งเป็นคนสนิทของอามินคาตอนนี้อามินคากำลังโดนตำรวจจับตาเรื่องคดีฆาตกรรมเขาจึงมาด้วยไม่ได้แต่อามินคาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะขายกิจการให้กับแก๊งโอชัวพอได้ยินแบบนั้นทุกคนในห้องก็แยกย้ายกันทันทีไม่มีใครกล้าพอจะทำเรื่องนี้โดยไม่มีอามินคา Griselda เลยเดินออกไปคุยกับรีวีเธออยากเข้าไปโน้มน้าวอามินคาให้เขาเปลี่ยนใจรีวีเลยบอกให้เธอขึ้นรถไปด้วยกัน Griselda รู้สึกได้ว่ารีวีนั้นเคารพในสิ่งที่เธอพูดไม่งั้นเขาคงจะไม่ให้เธอมาด้วยรีวีบอกว่าตอนนี้อามินคาถูกตำรวจจับตาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขากำลังโดนต้อนให้จนมุมแก๊งโอชัวก็เลยเป็นทางเดียวที่พอจะแก้ปัญหาได้พอได้เจอกับอามินคาน Griselda ก็เล่าแผนการของเธอให้เขาฟังแต่ไม่ว่ายังไง Griselda ก็เปลี่ยนใจอามินคาไม่ได้ตอนนี้พยานกำลังจะขึ้นให้การและเขาอาจจะต้องเข้าไปติดคุก Griselda ก็เลยอาสาเป็นคนไปปิดปากพยานให้กับเขาถ้าอามินคาลงมือด้วยตัวเองมันอาจจะดูน่าสงสัยแต่ถ้าเธอจัดการเรื่องนี้ให้ตำรวจก็ทำอะไรอามินคาไม่ได้แต่อามินคาจะต้องเข้าร่วมแผนการของเธอจากนั้น Griselda ก็ใช้ให้ดาริโอและชูโชเป็นคนไปจัดการเรื่องนี้แต่พอทั้งคู่เข้าไปในบ้านก็พบว่าพยานนั้นมีครอบครัวอยู่แล้วและลูกของเขาก็อายุแค่หกเดือนเท่านั้นดาริโอเลยโทรศัพท์ไปถาม Griselda อีกครั้งว่าจะให้เขาลงมือทำมันจริงๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดปล่อยไปพยานก็อาจจะหลบหนีออกจากเมืองหรือไม่ก็วิ่งไปหาตำรวจแทน Griselda เลยบอกให้ดาริโอจัดการลงมือได้เลยเช้าวันต่อมาจูนก็เข้าไปหาลุงหนวดที่บ้านของพยานตอนนี้พยานและภรรยา ถูกฆ่าตายไปแล้วโดยที่เด็กน้อยถูกทิ้งเอาไว้อยู่ในบ้านคนเดียวพอรอดจากคดีอามินคานก็นัด Griselda มาคุยและตกลงจะให้ความร่วมมือกับเธอแต่อามินคาบอกว่าแผนการของ Griselda จะได้ผลก็ต่อเมื่อเธอยอมให้เขาเป็นคนคุมเท่านั้นแต่ว่าเบื้องหลังพวกเราจะทำงานร่วมกันพอตกลงกันได้อามินคาก็นัดคุยกับราฟาและเสนอตัวเป็นคนคุมผู้ค้าทั้งหมดในไมอามี่โดยมีแก๊งโอชัวเป็นคนส่งของให้กับเขาแม้ว่านี่จะไม่ใช่สิ่งที่พวกโอชัวคิดเอาไว้ในตอนแรกแต่ราฟาก็คิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีอามินคาเลยชวนราฟาไปพบกับผู้ค้าทุกคนในคืนนี้ที่เดอะมิวทินีภาพตัดไปที่จูนครับเธอมาคุยกับหัวหน้าเพื่อขอย้ายออกจากแผนกฆาตกรรมในตอนที่เธอกำลังเก็บของลุงหนวดกับหัวหน้าก็เข้ามาหาเธอก่อนหน้านี้จูนได้ขอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบลายนิ้วมือของอามินคานจากที่เกิดเหตุทำให้ตอนนี้ตำรวจมีหลักฐานเพียงพอที่จะออกหมายจับอามินคาอีกครั้งจากนั้นตำรวจหนุ่มที่ชื่อดีแอสซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมก็ชวนจูนออกไปจับอามินคาด้วยกันในตอนดึก Griselda ไปที่เดอะมิวทินีและพบว่าอามินคาไม่ได้มางานนี้ด้วยปาเนโซเดินมาบอกเธอว่าอามินคาเพิ่งถูกตำรวจจับตัวไปตำรวจไปเจอหลักฐานอื่นที่เอาผิดเขาได้ตอนนี้ลาฟาก็เลยยกถิ่นของอามินคาให้กับปาโปดูแลและปาเนโซก็จะให้ความร่วมมือกับพวกเขาด้วยเขาจะเอาคนขนยาของ Griselda ทั้งหมดไปแค่เขาให้เงินเพิ่มคนพวกนั้นก็พร้อมจะเปลี่ยนข้างอยู่แล้ว Griselda พลาดเองที่ไม่ยอมขายธุรกิจไปตั้งแต่แรกพอปาเนโซพูดจบ Griselda ก็ขอคุยกับราฟา Griselda บอกว่าแผนการทั้งหมดมันเป็นของเธอตั้งแต่แรกราฟาควรให้เธอจัดการเรื่องนี้ราฟาบอกว่าเขารู้ว่า Griselda เป็นคนเปิดตลาดกับพวกคนรวยแต่เขาไม่อยากให้อำนาจกับผู้หญิงที่ฉลาดแถมยังปากดีแบบเธอเขากลัว Griselda มากกว่าไอ้โง่สองตัวนั้นที่เขาคุมได้พอราฟาพูดจบ Griselda ก็เดินออกจากร้านไปดาริโอเห็นแบบนั้นก็เดินตามเธอออกไปด้วย Griselda บอกกับดาริโอว่าเธอฆ่าคนพวกนั้นไปฟรีๆพวกมันรวมหัวกันพรากทุกอย่างไปจากเธอทางด้านของจูนหลังจากที่จับกุมตัวอมินคานได้ทุกคนต่างก็ชื่นชมในความสามารถของเธอดีแอสก็เลยชวนจูนให้เข้าร่วมกับหน่วยเซนแท็กหน่วยงานใหม่ที่ดีแอสเพิ่งจัดตั้งขึ้นมาการจับกุมตัวอมินคาเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นในเวลาต่อมากรมตำรวจได้แต่งตั้งหน่วยเซนแท็กซึ่งเป็นหน่วยพิเศษของรัฐบาลกลางขึ้นมาโดยมีดีแอสเป็นคนนำทีมหลังจากเจอมรสุมถาโถมเข้ามาชุดใหญ่ Griselda ก็ได้พาลูกๆย้ายไปอยู่ใน safe house ซึ่งมีกำลังพลติดอาวุธคอยคุ้มกันอย่างหนาแน่นเธอได้ว่าจ้างให้ผู้อพยพชาวคิวบามาเป็นกองทัพให้กับเธอ Griselda กำลังจะแย่งชิงของของเธอกลับมาดาริโอนั้นได้บุกเข้าไปยิงปาเนโซและลูกน้องส่วนชูโชก็ส่งคนไปวางระเบิดที่บ้านของปาโปพอราฟารู้เรื่องนี้ก็ได้นัดคุยกับ Griselda อีกครั้งราฟาบอกว่าตอนนี้ปาโปยังไม่ตายตำรวจพบศพพ่อของเขาแต่ไม่พบศพปาโปปาโปนั้นฉลาดกว่าที่เขาคิดลูกน้องพาตัวเขาออกไปก่อนที่พวกตำรวจจะมาถึงราฟาแนะนำให้ Griselda หนีออกจากเมืองนี้ไปซะเพราะว่าปาโปจะต้องตามมาฆ่าเธอแน่จากนั้นปาโป ก็ส่งคนไปที่บ้านเก่าของ Griselda และฆ่าตัดหัวลูกน้องของเธอเช้าวันต่อมารีวีได้โทรมาหา Griselda พวกตำรวจจับตัวอามินคานไปแล้วแต่รีวีหนีออกจากเมืองไปได้และเขาก็กำลังกบดานอยู่ที่แคลิฟอร์เนียเขาดีใจที่เห็น Griselda จัดการกับพวกนั้นอย่างสาสมจริงๆแล้วเขาแอบชอบ Griselda และหาก Griselda ต้องการความช่วยเหลือก็ขอให้เธอโทรหาเขาจากนั้นแม่ของเหยื่อที่ถูกปาโปตัดหัวก็เข้ามาคุยกับ Griselda เธอเสียใจมากที่ลูกของเธอต้องมาตายแบบนี้ลูกชายของเธอเคารพ Griselda เหมือนกับแม่อีกคนตอนนี้พวกมันตัดหัวลูกชายเธอไปและเธออยากให้ Griselda แก้แค้นให้กับเขาคืนนั้น Griselda ก็เลยโทรไปขอให้รีวีช่วยหาที่อยู่นักฆ่าของปาโปและเช้าวันต่อมา Griselda ก็เข้าไปจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองจากนั้นภาพก็ตัดไปที่จูนเธอและหน่วยเซนแท็กเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุและได้คุยกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งซึ่งเห็นเหตุการณ์เพื่อนบ้านเล่าว่าคนร้ายมากันสามคนเขาจำหน้าไม่ได้แต่หนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงภาพตัดไปที่ Griselda ครับเธอได้เกณฑ์หนุ่มๆจากคิวบามาเพิ่มเธอพูดปลุกใจและสัญญาว่าจะดูแลครอบครัวของพวกเขาทุกคนพอพูดจบหนุ่มๆคิวบาก็พร้อมจะตายให้กับ Griselda ทันทีภาพตัดไปที่ปาโปลูกน้องของเขารายงานว่าตอนนี้พวกคิวบาคุ้มกัน Griselda อยู่เป็นกองทัพเราไม่มีทางเข้าไปในนั้นได้มีแต่ต้องรอให้เธอเป็นคนออกมาเองเท่านั้นจากนั้น Griselda ก็ตามให้อาตูโรมาอยู่ที่บ้านของเธอ Griselda กำลังจะสั่งโจมตีจุดส่งยาของแก๊งโอชัวและไม่ใช่แค่แก๊งโอชัวเท่านั้นเธอจะจัดการกับปาโปและคนขายยาของเขาด้วยนับจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปเธอจะฆ่ามันให้หมดทุกคนแก๊งโอชัวมีโค้กอยู่ที่บาฮามาสแต่ว่าเมืองนี้จะไม่มีที่ให้พวกมันขายเช้าวันต่อมาโกดังเก็บโค้กของแก๊งโอชัวก็ถูกโจมตีโคเคนที่ขนมาทิ้งลงอ่าวก็ถูก Griselda นั้นขโมยไปพอราฟารู้เรื่องก็รีบโทรไปต่อว่าปาโปทันทีตอนนี้ปาโปเป็นคนคุมเมืองนี้แต่เขาทำอะไรผู้หญิงคนเดียวไม่ได้สินค้าทุกล็อตที่ Griselda ขโมยไปมีแต่จะทำให้เธอนั้นแข็งแกร่งขึ้นจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ Griselda ในขณะที่เธอกำลังดูหนังอยู่กับครอบครัวเธอก็เข้าไปอาเจียนอยู่ในห้องน้ำโจเซ่ลูกชายคนโตก็เข้ามาดูอาการของเธอ Griselda เลยได้บอกความจริงว่าเธอนั้นกำลังตั้งท้องกับดาริโอทางด้านของจูนกับดีแอสพวกเขาได้นัดกับสายข่าวที่ทำงานอยู่ในเดอะมิวทินีเขามีชื่อว่ามังกี้จูนนั้นสงสัยมาตลอดว่านักค้ายาผู้หญิงอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดดีแอสเลยเอาเรื่องนี้ไปสอบถามกับมังกี้ดูมังกี้เล่าว่าเขาเห็นนักค้ายาผู้หญิงมาที่เดอะมิวทินีหลายครั้งเธอมีชื่อว่ากริเซลดาบลังโกเช้าวันต่อมาราฟาโทรไปหากริเซลดาและขอให้เธอคืนโค้กให้กับเขาและเขาจะคืนถิ่นของ Griselda ปาโปเองก็อยากยุติเรื่องนี้แล้วเขาอยากให้ Griselda กับปาโปมานั่งคุยกันและไม่อยากเห็นเรื่องบ้าๆที่เกิดขึ้นในไมอามี่อีก Griselda เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับอาตูโลและดาริโอทุกคนคิดว่า Griselda นั้นชนะแล้วเธอควรจะตอบตกลงไป จากนั้นดาริโอก็ขอคุยกับ Griselda เป็นการส่วนตัว เขาคิดว่า Griselda ควรจะระวังตัวให้มาก เพราะว่าเธอนั้นกำลังตั้งท้องอยู่ ดาริโอไม่อยากให้ Griselda หมกมุ่นกับเรื่องนี้เกินไป จากนั้น Griselda ก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับรีวี เธอชนะและได้ถิ่นของเธอคืน แต่เธอกลับรู้สึกว่ามันไม่ควรจบแค่นี้ รีวีบอกว่า Griselda นั้นรู้ตัวเองดีที่สุด เธอไม่ได้ต้องการคำแนะนำจากเขาหรอก พอวางสายจากรีวี Griselda ก็สั่งให้ลูกน้อง เอาโค้กที่ขโมยมา โยนลงไปในสระน้ำ เธอบอกกับทุกคนว่า เธอจะไม่หยุดจนกว่าราฟาและปาโปจะคุกเข่าอ้อนวอนเธอ จากนั้น Griselda ก็จุดไฟเผาโค้กของแก๊งโอชัวต่อหน้าทุกคน วันต่อมา Griselda ได้มอบหมายให้ลูกน้อง ไปเก็บปาโป ขณะที่เขากำลังหลบหนีออกจากเมือง พอข่าวในทีวีรายงานเรื่องที่ปาโปถูกฆ่าตาย Griselda ก็ส่งดาบทองคำพร้อมกับข้อความมาร่ำรวยไปด้วยกัน ไปให้กับราฟา ก่อนจะโทรไปบอกว่า เธอได้ทำให้พ่อค้ายาในเมืองรู้แล้ว ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับปาโป จะเกิดขึ้นกับพวกเขาด้วย ถ้าทุกคนไม่ทำตามที่เธอสั่ง เธอแนะนำให้ราฟากลับไปบอกฟาบิโอ ซึ่งเป็นหัวหน้าของแก๊งโอชัว ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ขายโค้กในไมอามี่ ยกเว้นจะขายผ่านเธอเท่านั้น ในเวลาต่อมาฟาบิโอกับ Griselda ก็ได้นัดคุยกัน ฟาบิโอบอกว่าเขาประทับใจในสิ่งที่ Griselda ทำ การคุมเมืองเฮงซวยอย่างไมอามี่ไม่ใช่งานง่ายๆเลย ราฟาบอกกับเขาว่ากริเซลดาต้องการเป็นคนคุม ซึ่งเขาก็ไม่ได้ติดอะไร สินค้าของโอชัวในไมอามี่จะดำเนินการผ่าน Griselda เขาประทับใจในความพยายาม ความฉลาด รวมถึงความโหดเหี้ยมของเธอ จากนั้นราฟาก็เดินเข้ามา และยิงอาตูโรจากด้านหลังทันที เขาบอกกับ Griselda ว่า เธอต้องชดเชยด้วยอะไรบางอย่าง ที่กล้ามาแหยมกับแก๊งโอชัว และมันจะต้องไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ก็จบไปแล้วนะครับ กับซีรีส์เรื่อง Griselda เจ้าแม่โคเคนในตอนที่ สอง เรื่องราวของ Griselda จะเป็นยังไงต่อไป ติดตามกันได้ในคลิปหน้า ซึ่งเป็นตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้ครับ หากเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรา เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร วันนี้ผมเกียวและช่องแมวเล่าหนัง ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ